ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแฟนๆนี่ขมขื่นเหลือเกินกับผลงานที่ กุนซือเดวิดมอยนะฮะกุนซือคนใหม่
ครับ
นี่ล่าสุดก็แพ้เชลซี แล้วก็นี่ผมยังไม่รู้ว่าที่แกรมมี่ถ่ายทอดสดซึ่งฟุตบอลลีกครับเนี่ยจะผ่านไปหรือเปล่านะวันที่เรา on air เนี่ย
ซันเดอร์แลนด์เนี่ย
จะเข้าชิงได้ไหมจะล้างแค้นได้หรือเปล่า
คือพูดอย่างนี้ดีกว่าถึงจะเข้าชิงอ่ะ
อืม
ยังไงก็ต้องเจอแมนซิตี้ซึ่งผมบอกตรงนะ
อืม
บอลนัดเดียวก็จริงเอฟอ่าลีกครับนัดเดียวก็จริง
ฮะ
แต่เจอแมนซิตี้ด้วยสภาพนี้นะ ไม่น่ารอดเผลอๆใช้คำว่าเละด้วยด้วยซ้ำ
มีอดีตนักเตะแมนยูเขาบอกว่านี่คือทีมแมนยูที่อ่อนที่สุดในรอบสามสิบปีเขาพูดถูกไหม
อืมก็ สามสิบปีเลยเหรอถ้าสามสิบปีนี่ต้องไปเทียบกับยุครอย
อืม
เอกินสันเลยนะ
ครับ
ผมว่าน่าจะมีทีมที่อ่อนกว่านี้นะ ยังมีน่าจะมีแต่ก็ไม่รู้ไงรอให้จบฤดูกาลก่อนดีกว่า
ครับ
รอดูบทสรุปก่อนว่า
ไม่ไม่นี่คุณยังหวัง
จะอยู่อันดับที่เท่าไหร่
จะลุ้นลุ้น
ตอนนี้ผมไม่หวังอะไรแล้ว
แชมป์นี่ไม่ได้ลุ้นนะใช่ไหม
โอ้แชมป์แชมป์นี่ก่อนที่จะแพ้เชลซีผมผมดูทรงแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่มีทางได้แชมป์
ครับ
คือถ้าตอนนี้ถ้าเป็นครึ่งหลังเนี่ยครึ่งแรกโดนนำสามศูนย์ครึ่งหลังเปิดมาห้าทีโดนไปอีกลูกเป็นสี่ศูนย์
อืม อืม
ไล่ไม่ทันละไล่ยาก
อืม
ที่สี่ผมดูแล้วก็ยาก
ครับ
ที่สี่เนี่ยตอนนี้มีลิเวอร์พูล
อืม
เอเวอร์ตันท็อตแนมฮอตสเปอร์
ฮะ
แมนยูเนี่ยหวังแบบห่างๆหน่อยลึกๆหน่อยแต่ก็ยังหวังนิดๆแต่ว่าถามนี่ไม่ไม่อยากหวังเนี่ยไม่อยากเจ็บ
ครับ
ตอนนี้หวังอย่างเดียว ให้ลิเวอร์พูลไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกพอใจละ
เหรอ
ให้ทีมอื่นได้ที่สี่ที่สาม
แล้วบอกว่ารักลิเวอร์พูลมาก ศรัทธาแล้วเกินแล้วก็แล้วก็
<laughs> อย่าเพิ่งให้ไปดิให้ให้เป็นเพื่อนกันสิเออให้ไปแล้วเดี๋ยวมันจะเหลื่อมล้ำ อ่าไปแล้วเดี๋ยวมันเหลื่อมล้ำให้เดี๋ยวมันเหลื่อมล้ำอย่าเพิ่งให้ไป
เป็นความศรัทธาจริงๆ ก็ นี่เป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดไหมในการเป็นแฟนแมนยู เคยแย่กว่านี้ป่ะ
เคยแย่กว่านี้แต่ผมจะพูดอย่างนี้ครับเคยแย่กว่านี้ยุคยุคที่รอย
นะ
เอกินสันทำและเฟอร์กี้ถึงต้องมาเปลี่ยนตอนนั้นเนี่ยอันดับสิบสาม
ครับ
อันดับสิบเอ็ดอันดับสิบสามมีเคยแบบหล่นลงไปอันดับสิบเจ็ด สิบแปดก็มีแต่อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่จบฤดูกาลนะคือคือมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยหล่นลงไปขนาดนั้นแล้วค่อยไต่ขึ้นมาอยู่ที่สิบสามอยู่ที่สิบเอ็ด
อืม อืม ครับ
คือมีช่วงนั้นแต่ช่วงนั้นเนี่ย เราติดตามผลจากจากข่าว
อืม
ใช่ไหมครับจากนิตยสารจากหนังสือพิมพ์จากการฟังวิทยุ คลื่นสั้น ไม่ได้เห็นฟอร์มการเล่น
อ่า
เราเลยไม่รู้ว่ามันเล่นแย่หรือเปล่า
อืม
เพราะว่าสมัยนั้นมันไม่มีถ่ายทอดสด
ใช่จะได้ดูนานๆทีเอาเทปมาดูเทป
อ่าไม่มีถ่ายทอดสด นานๆทีคือปีนึงคือคุณคุณต้องเข้าชิง เอฟ เอ ครับกับลีกครับถึงจะได้ดูส่วนเทปเนี่ย
อ่า ครับ
ไม่ได้ไปแมนยูทุกสัปดาห์
อืม
นะฮะอาจจะมีรายการพี่โย่งที่เป็นอ่า Highlights
อืมอืม
สั้นๆก็ไม่ได้เห็นฟอร์มอยู่ดีใช่ไหมเมื่อก่อนอาจจะมีเจาะสนามเจาะเกมอะไรประมาณนั้นก็ก็ไม่ได้มี
ครับ
ก็ได้ไม่ได้ทั้งเกมอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้เราก็ได้แต่อ่านจาก บทวิเคราะห์วิจารณ์
ครับ
ซึ่ง มันก็ไม่เห็นภาพอยู่ดีว่าตกลงมันห่วยขนาดไหนแต่ถ้าถ้าอย่างอย่างถ้าพูดว่าถ้าเท่าที่เห็นเนี่ย
อืม
เนี่ยยุคนี้แย่สุดแล้วคือเล่นเล่นไม่มีทรงเลยเล่นแบบ ไม่มีความมุ่งมั่นไม่มีพลังเลยพูดง่ายๆ
มันเป็นเพราะกุนซือป่ะการเปลี่ยนกุนซือคนใหม่
ผมว่ามันมีส่วน
เดวิดมอย
คือผมว่ามันมีส่วนคือคืออย่างเงี้ยต้องต้องต้องบอกบอกบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนคือ
ฮะ
หลังจากที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือเนี่ย แล้วเอาเดวิดมอยเข้ามาแทนเนี่ย ผมไม่ได้เพิ่งพูดตอนแมนยู ผลงานเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ผมพูดก่อนเลยว่า แมนยูเลือกกุนซือผิดละ ไม่น่าเลือกเดวิดมอย
อืม
เหตุผลของผมคือเดวิดมอยเนี่ย เป็นคนที่ไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรเลย ตรงนี้บอกบอกได้ในระดับหนึ่งเลยว่าเขา ความสามารถเขาระดับไหน
ครับ
นะไม่เคยไม่เคยได้แชมป์อะไรเลยโอเคแฟนเอเวอร์ตันอาจจะเชิดชูแต่ผมมองว่า เดวิดมอยทำได้ดีกับทีมอย่างเอเวอร์ตันเวลาเล่นกับทีมใหญ่เขาวางแผนเล่นเกมรับ
อืม
เวลาเล่นกับทีมเล็กสังเกตได้เลยนะครับท่านผู้ชมเอเวอร์ตันไปไม่เป็น
อืม
เวลาที่คุณต้องตบเด็กคุณจะไปไม่เป็น
อืม
แต่เวลาคุณเจอทีมใหญ่เนี่ยคุณคุณอาจจะวิ่งสู้ฟัดคุณอาจจะตั้งรับคุณเล่นได้ดีโอเค
อืม ได้ผลพลิกล็อกมา
อาจได้ผลพลิกล็อกมาแต่เวลาคุณเจอทีมเล็กกว่าคุณเนี่ย
อืม
คุณตบเขาไม่หัวหัวไม่ทิ่มเผลอๆคุณโดนเด็กตบหัวทิ่มอีกเพราะนั้นผมมองเห็นแล้วไม่ใช่หนึ่งนะนะสองผมมองว่าแมนยูศักยภาพระดับชื่อเสียงของแมนยูสามารถเลือกผู้จัดการทีมที่มีชื่อเสียงได้มากกว่านี้
ครับ อือฮึ ครับ
ในความหมายของผมคือระดับ
ใหญ่
โชเซฟ กวาร์ดิโอล่า
<coughs> ครับ
ระดับโชเซ่มูรินโญ่คุณสามารถเลือกได้
อืม
แต่เฟอร์กี้กลับไปเลือกเดวิดมอยผมไม่เห็นด้วย
อืม
โอเคเดวิดมอยมาทำก่อนจะเปิดฤดูกาลผมทำใจระดับหนึ่งเช่นเดียวกับผมเชื่อว่าแฟนแมนยูก็ทำใจเช่นเดียวกันคือคิดว่าจะต้องตกลงมานิดนึงไม่ได้แชมป์อาจจะไม่ได้แชมป์อาจจะแบบ
ครับ
fade ลงมาหน่อยนึงเพราะว่าเป็นยุครอยต่อเป็นช่วงรอยต่อ
อืม
แต่ปรากฏว่า พอผ่านมาครึ่งฤดูกาลเนี่ย มันแย่กว่าที่คิดไว้
อืม
มาก
อืม
เพราะว่าไม่เพียงแค่ตกนะครับผลงานไม่ได้ไม่ใช่ว่าแค่ตก วิธีการเล่น ความมุ่งมั่น สิ่งที่นักบอลแสดงออกมาเนี่ย มันเห็นเลยว่าโค้ชเนี่ยมีปัญหา
ครับ
ผู้จัดการทีมมีปัญหา
อืม
เหมือนกับไม่มีบารมี นะฮะไม่สามารถที่จะไปทำให้นักฟุตบอลเนี่ยเชื่อถือ
อืม
เล่นได้ตามแผนโอเคนักฟุตบอลเนี่ย อาจจะ ขาลงมาหลายๆคนจากหลังจากที่พุ่งแบบระเบิดมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ย แล้วมันก็เริ่มเริ่มตกลงมาแต่โดยแมนยูเนี่ย มันโดยมาตรฐานเนี่ยมันมีของมันอยู่
ครับ
บีเข้าใจไหมมันมีมันมีมาตรฐานของมันอยู่ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆคุณตกจากหนึ่งเนี่ย
อืม
ถ้าคุณจะตกคุณตกควรจะตกมาแค่สี่
อืม
อันนี้คุณตกมากลางเลยคุณตกมาเจ็ดแปดเลยมันไม่น่าจะขนาดไม่น่าจะตกขนาดนั้นเออ
ครับ ใครก็ชนะแมนยูได้ ใครก็ชนะแมนยูได้
ถูกต้อง ใครก็ชนะได้แล้วเขาไม่กลัวด้วยตอนนี้
อืม
เขากล้าที่จะแลกกับคุณเลย
อืม
อ่าแล้วก็เขาเห็นแล้วจุดอ่อนคุณมีตรงไหนนักฟุตบอลของคุณเนี่ยเขาจับทางได้หมดแล้วอย่างเอาง่ายๆอย่างอย่างวาเลนเซีย
ครับ อืม
อย่างนานี่อย่างแอชลีย์ยังเนี่ย ใครก็รู้แล้วเล่นยังไง
อืม
วาเลนเซียก็ได้บอลกับทีมไปข้างหน้าอย่างเดียวจะเปิดก็ไปเปิดยึกยักยึกยักไอ้แอชลีย์ยังได้บอลปุ๊บก็ลากมาถึงสุดเส้นแล้วก็ล็อกเข้าขวาไม่ตัดเข้าในก็เปิดด้วยขวาเขาจับทางคุณได้หมดแล้วเขารู้แล้วคุณเล่นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
โค้ชต้องแบบคือเรียกอะไรต้องแบบ โค้ชคือคนสอนนะ
อืม
คนสอนคนวางแผนคนที่จะต้องบอกว่าต้องทำยังไงเอาง่ายๆแมตช์ที่เจอเชลซีเนี่ยผมไม่แปลกใจนะคือยุคสมัยเฟอร์กี้เนี่ยแพ้เชลซีมาประจำอย่าว่าแต่มอยเลยแต่มันเป็นจุดพิสูจน์ฝีมือคือถ้าคุณเชลซีตรงนี้แมนยูตรงนี้เจอกันเนี่ยเหมือนรถชนกันเนี่ยคุณพังแน่แมนยูพังแน่เพราะฉะนั้นคุณต้องเล่นด้วยแผนการเล่นคุณต้องคุณต้องเอาชนะเขาด้วยกลยุทธ์ซึ่งที่ผมเห็นมันไม่มี
ครับ อืม ครับ
เออแสดงว่าคุณไม่เก่งดิ
อืม
เออคุณไม่เก่งอ่ะ
ก็คือดูแล้วไม่มีอนาคต แมนยูต้องเปลี่ยนโค้ชหรือเปล่า
คือ คือมันมองได้อย่างนี้ฮะ
อืม
คือมันมีมันมีข้อข้อข้อโต้แย้งข้อถกเถียงกันเขาบอกว่า ให้ใจเย็นเพราะว่าเมื่อกลับไปเทียบกับปีหนึ่งเก้าแปดหกเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเข้ามาแทนรอย ลินสัน
ครับ
ใช้เวลาสี่ปีกว่าจะได้แชมป์เอฟเอคัพใช้เวลาเจ็ดปีกว่าจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีก แต่ถ้าตอนนั้นคุณไปไล่เฟอร์กี้ออกเนี่ยแมนยูก็ไม่ยิ่งใหญ่ถึงขนาดนี้
อืม
เขาเขาก็พูดอย่างนี้เพราะฉะนั้นคุณต้องให้เดวิดให้เวลาเดวิดมอยผมเถียงเลยบอกว่าเฟอร์กี้เนี่ย เอานักฟุตบอลที่เข้ามาทำทีมแมนยูไม่ได้แชมป์มาสิบเก้า สิบเก้าปีติดต่อกัน
ครับ
ที่ไม่ได้แชมป์มาเลยไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอ่าไม่ได้แชมป์ลีกสูงสุดเลยในขณะที่มอยเนี่ยมารับช่วงต่อนักบอลที่มีมาตรฐาน เฟอร์กี้เข้ามาสร้างรากฐาน
ครับ
มอยเข้ามาเนี่ยรากฐานมันมีอยู่แล้วเฟอร์กี้วางระบบเยาวชนไว้แน่นหนาหมดแล้ว
อืม
มอยเข้ามาต่อยอดคุณจะสร้างรากฐานอะไรอีก
อืม
ตอนที่เฟอร์กี้เข้ามาแทนรอย ดิกินสันเนี่ยเขาบอกเลยใครเดี๋ยวนะฮะโทษที
พูดแล้วมันขึ้น
พูดแล้วมันขึ้นเฟอร์กี้บอกโอ้โหทีมนี้แย่มาก
อืม อืม
นักฟุตบอลไม่มีระเบียบวินัย
อืม
นักฟุตบอลกินเหล้าสำเร็จเทเมาไม่มีระเบียบวินัยปล่อยผมยาวเฟอร์กี้เข้ามาจัดการเรื่องนี้นะฮะเข้ามาจัดการนอร์แมนไวท์ไซด์เข้ามาจัดการพอลแมกรัสเข้ามาจัดการร็อบไบรอันร็อบสัน
ครับ
เฟอร์กี้เข้ามาปุ๊บโอ้โหทีมคุณมีแมวมองสามคน
ครับ
จะบ้าหรือเปล่า
อืม
มีแมวมองได้ไงสามคนเพิ่มเป็นห้าสิบคนกระจายไปทั่วประเทศกระจายไปทั่วยุโรป
อืม
คุณคุณอ่าเฟอร์กี้เข้ามาโอ้โหระบบเยาวชนคุณอ่อนปวกเปียกเลย
อืม
ในรอบสิบปีคุณสร้างมาร์คฮิวได้คนเดียวคุณสร้างนอร์แมนไวท์ไซด์เนี่ยแค่สองคน หรือระบบใหม่หมด เนี่ยเพิ่มแมวมองไปเอาไปหาเด็กท้องถิ่นมาไปได้ไลออนกิกส์มามาสร้างเด็กยุคแรกจนได้มายุค
อืม
Class of เอ่อ เก้าสิบสอง
ครับ
ยุคเบคแฮมยุคนิกกี้บัตยุค สองพี่น้องแกรี่เนวิลฟิลเนวิล
พอสโคนะอืม
อะไรอย่างเงี้ย พอลสโคนเงี้ย
ครับ
หลังจากนั้นมาเนี่ยระบบ academy ของแมนยูป้อนนักบอลขึ้นมาได้ตลอด
อืม
ใครไม่เก่งก็ไปอยู่ทีมอื่นใครเก่งก็ขึ้นมาได้ ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นคุณมาสร้างรากฐานอะไรอะเดวิดมอย คุณไม่ต้องรากฐานนี่เฟอร์กี้สร้างเขาสร้างให้คุณหมดแล้วอะ
เขาก็สร้างให้คุณหมดแล้ว อืม
คุณจิ้มมาเลยเนี่ยเด็กตอนนี้เด็กมีหมดเลยเจสซี่ลินการ์ดอัดนันยานาไซคุณจิ้มมาคือนี่คุณเนี่ยตอนนี้คุณจิ้มมาได้เลยคุณยาวใคร
ครับ
คุณมาต่อยอดสิ
อืม
ก็ อย่างที่เห็นนะฮะคือบอลไม่มีทรง
อืม
บอลเล่นปวกเปียกบอลเล่นแบบป้อแป้นึกจะเสียประตูก็เสียแบบดื้อๆพร้อมที่จะเสียประตูตลอดเวลา
ก็คือวัดฝีมือละนี่มันคือเครื่องพิสูจน์ว่าคุณเก่ง
อ๋อ เครื่องพิสูจน์ฝีมือ อ่า
หรือไม่เก่ง
ถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้แมนยูไม่ต้องคิดอะไรมาก
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ก็คือต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนไหม
<laughs> ต้องเรียนคือผมจะบอกให้คุณมีบทเรียน
อืม ครับ
จากทั้งตัวเองแล้วก็จากคู่แข่งบทเรียนของตัวเองก็คือ หนึ่งเก้าหกเก้า เซอร์แมตต์บัสบี้นะครับคุมทีมมายี่สิบห้าปี
อืม ครับ
ต่ำกว่าเฟอร์กี้ประมาณสองปีเฟอร์กี้นี่ยี่สิบเจ็ดอ่าเกือบยี่สิบเจ็ดปี
อืม
แมตต์บัสบี้ยี่สิบห้าปีแล้วลาออกเพราะว่าถึงจุดอิ่มตัว คุณไปเอาโค้ชทีมสำรองชื่อวิฟแมกเกเนสมาแทน
อืม
คือไปเลือกเนี่ยเลือกแบบเอาบูทรูมขึ้นมาแทน
ครับ
ไม่รอดฮะแมนยูไม่รอด
อืม
กลับไปเอาแมตต์บัสบี้กลับมาเอากลับมาชั่วคราวก่อนเอามากู้สถานการณ์ โอเค กู้ไปได้แป๊บหนึ่งเปลี่ยนใหม่เพราะว่าบัสบี้ไม่ไหวแล้วอายุมาก เอาแฟรงค์โอฟาเรลซึ่งก็เป็นกุนซือซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ถือว่ามีระดับอะไรมากมาย
ครับ
มาทำเป็นตัวแทน แมนยูแย่ถึงขนาดตกชั้นภายในเวลาห้าปี
อืม
ปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ตกชั้น
ครับ
จากหนึ่งเก้าหกเก้า ห้าปีตกลงมาไปเล่นในดิวิชั่นสอง
อืม
ในยุคของทอมมี่ด็อกเกอร์ตี้
ประวัติศาสตร์มันกำลังจะกลับมาเหรอ
คุณมีบทเรียนอะว่าคุณเลือกโค้ชผิดอะคุณเลือกกุนซือผิดอะ
อืม ครับ
เฟอร์กี้เนี่ย ยี่สิบหกปีที่เขาทำเนี่ยโอ้โหมันไม่มีทางที่ใครจะไปเทียบถูกต้องเข้าใจมาตรฐานมันสูงเกินไปมาตรฐานความสำเร็จมันสูงเกินไปแต่ผมถามหน่อยถ้าคุณเอามูรินโญ่มาก่อนคุณเอาระดับอย่างเงี้ยมาก่อนมาประคองไปก่อนก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
อืม
เดวิดมอยส์เนี่ยผมเข้าใจว่าเฟอร์กี้เขาเลือกเพราะว่า เออเป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนที่ทำงานกับทีมไหนและทำนานๆเพราะว่าเขาทำกับเอเวอร์ตันในสิบเอ็ดปีแต่ผมถามว่าถ้าคุณทำแมนยูไม่ได้เป็นแชมเปี้ยนลีกสองปีติดต่อกันอ่ะ
ครับ อืม
คุณก็ต้องโดนไล่ออกอยู่ดี มันธรรมดา ใช่ไหมฮะคือคุณมองคุณมองในในแง่ของการทำงานนานทำงานซื่อสัตย์แต่คุณไม่ได้มองในแง่ของความสามารถ
ครับ อืม
ผมมองว่า ถ้าไม่เปลี่ยนมันจะสายเกินไป
ครับ
แล้วฟุตบอลยุคนี้มันยุคใหม่ยุคธุรกิจแล้ว
อืม
มันใช้เงินได้
ครับ
คุณสามารถใช้เงินเนี่ยตัวช่วยผู้จัดการทีมคุณทุ่มเงินสิแมนซิตี้ยังทุ่มได้เลย
อืม
เออทีมคุณก็มีเงิน ไม่ใช่ไม่มีเงินแมนยูนี่เป็นทีมที่รายได้ดีที่สุดในอังกฤษเออเพียงแต่เจ้าของก็เอาไปโปะหนี้ตัวเขาเองเท่านั้นเอง
ครับ ถ้าไม่ใช่เดวิดมอยส์จะเป็นใคร
ถ้าถามผมถ้าผมเป็นสมมติถ้าผมเป็นผู้บริหารผมเป็น
ครับ
เจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผมซื้อเลย
อืม
ผมจะซื้อเจอร์เกนคล็อปของดอร์ทมุนด์
ดอร์ทมุนด์
แล้วก็ให้เขาเอานักบอลเข้ามาสักสามสี่คนก็ดีเออเอาเอาติดเก่าด้วยสามสี่คนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ มันยังไงก็ดีกว่าบอยแน่มองแล้ว
คือคล็อปเนี่ยผมดูดูดูเขาเล่นในฟุตบอลยุโรปนะฮะอยู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย
ครับ
หนึ่งนะฮะดอร์ทมุนด์เป็นบอลที่มีทรงเล่นมีทีมเวิร์กสองคือบอลดอร์ทมุนด์เนี่ย นักบอลเนี่ยนักบอลสร้างเองหมดเลยไม่ได้ซื้อ
ครับ
คือนักบอลที่มาจาก no name หมดเลยเมื่อก่อนคุณไม่รู้จักเลวานดอฟสกี้
อืม
ไม่รู้จักมาโก้ลอยส์ชินจิคางาวะคุณไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้
อืม
ตอนนั้นเป็นนักบอลไม่เล่นเจลีกยังไม่เคยเล่นเลย
อืม
กุนโดกันเงี้ย
ครับ
เพิ่งมาดังเมื่อปีที่แล้วหมดเลยเมื่อเพิ่งมาดังเมื่อปีที่เขาได้แชมป์แต่ก่อนที่จะได้แชมป์เนี่ยไม่มีใครรู้จักนักบอลพวกนี้เลย
แสดงว่าเขามือทองสิ
อ่าแสดงว่านี่
อืม
คล้ายๆกับอเล็กซ์เฟอร์กูสันไง
ครับ
อ่าเหมือนกันแล้วทำแล้วทำบอลมีความสำเร็จคิดดูอยู่ดีๆไปโค่นอำนาจบาเยิร์นมิวนิกได้สองปีซ้อนอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แสดงว่าไม่ธรรมดาในขณะที่มอยเนี่ยอยู่เอเวอร์ตันเนี่ย แชมป์อะไรก็ไม่เคยได้ โรแบร์โตมาร์ติเนสทำวีแกนยังอุตส่าห์ได้แชมป์
อืม
หรือโจรอยนะฮะซึ่งเป็นโค้ชแบบโบราณมากบอลโยนตะพื้ตะพือเป็น direct direct ฟุตบอลแบบโบราณคร่ำครึทำเอเวอร์ตันยังได้แชมป์เลย
ครับ
ชนะแมนยูปีแปดอ่าปีหนึ่งเก้าเก้าห้า
อืม
เออ ขนาดโค้ชแบบ ไม่มีระดับอะยังได้แชมป์เลยมอยทำไงไม่ได้แชมป์ไม่ได้แชมป์เนี่ยไม่ใช่บอกฝีมืออย่างเดียวนะฮะบอกถึงวาสนาด้วย
อ่า
มันแสดงให้เห็นว่าคุณมีวาสนาไม่คุณไม่มีวาสนานะ
นะแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งวาสนาที่แย่เลยแข่งไม่ได้แน่
<laughs> คุณคนไม่มีวาสนานะ <laughs>